และพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงเรามีนัดกันนะคะ กับการกลับมาเปิดโหมดล่าครั้งใหม่ในซีรีส์เปิดโหมดล่าคดีเดือดซีซั่นสองดุดันจัดหนักบ้าดีเดือดยิ่งกว่าเดิมแน่นอนค่ะ สารวัตรเจมส์เบญสันติราชและทีมสืบนครบาลจากซีซั่นแรกนำโดยเติร์กณัชนนท์ทศวิชา น้ำว้าถาปณีและกิมจุ้ยเอื้ออังกูล พร้อมมาไขทุกคดีเดือดแล้ว และเปิดตัวทีมใหม่ดรีมปุณเริกษ์ซิวธนทรพอลเดบอตรวมทั้งสาวสวยคนนี้อ๋อม ปัณชญา ที่มาเล่นซีรีส์สไตล์แอคชั่นเป็นเรื่องแรกค่ะ เห็นหน้าสวยหวานของน้องอ๋อมแบบนี้
สัมภาษณ์พี่ด้วยนะวันเนี้ย
แต่เจ้าตัวบอกว่าการแสดงในแบบบู๊แอคชั่นนี่แหละค่ะ
พี่ต้องเปลี่ยนชุดใหม่เนี่ย
คือสิ่งที่รอคอยมาตลอด แฟนๆ จะได้เห็นลีลาการบู๊ดุดันในสไตล์ของอ๋อมแบบจัดเต็มแน่นอน พรุ่งนี้รอชมกันนะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนูต้องบู๊แบบเยอะมากๆ มีแอคชั่น มีระเบิด มียิงปืน ซึ่งเป็นครั้งแรกทุกอย่างเลยค่ะ แรกๆก็เหนื่อยนะคะ แบบต้องวิ่งตามหลังๆเหนื่อยกว่าเดิม <laughs> เอ๊ะทำไมมันเหนื่อยกว่าเดิม ครั้งแรกกับการยิงปืนเลย ชอบนะคะ <laughs> เป็นครั้งแรกที่ได้ยิงปืนแล้วก็รู้สึกว่า เออสนุกดีเหมือนกัน มันทั้งสนุกทั้งในจอแล้วก็นอกจอมันบู๊กับการแบบทำคดีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ละคดีแต่ละ อี พี เนี่ยมันก็จะเพิ่มความเดือดขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ความสนุกมันมีเต็มแน่นอนค่ะ ดุดันจัดหนักแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
เปิดโหมดล่าคดีเดือดซีซั่นสอง ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี อี พี แรกเริ่มพรุ่งนี้พุธที่ สิบเจ็ด กันยายน แฟนๆ มาร่วมไขคดีเดือดไปพร้อมกันค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.